สวัสดีครับ สวัสดี อ่าผู้ติดตามเด็กบ้านนาสตูดิโอทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกำลังเดินทางกลับไปทำงานที่ ระยองครับ ตอนนี้เราจะลงช่องเขาตะโกนะครับ ด้านหน้านะครับ อ่า ตรงนี้ครับ นั่นคือด่านหนองเสม็ดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หนองเสม็ดนะครับ มุ่งหน้า เขาช่องตะโกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ บ่ายสามโมงครึ่งครับ เนาะบ่ายสามโมงครึ่งครับพี่น้องครับมืดครับ มันเป็นครึมๆครับ นี่คือถนนหมายเลขสามสี่แปดนะครับ อ่า อยู่ด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังก็คืออำเภอโนนดินแดงนะครับ มุ่งหน้าไปข้างหน้านี่คือ ช่องเขาตะโกครับ แต่ว่าผมมาจอดอยู่จุดพักรถหนองเสม็ดนะครับ นี่ครับ พี่น้อง นี่ยังนี่ครับ <laughs> หน้ารถขนพี่ใหญ่ครับ ผมเห็นผมก็เลยจอดจอดจอดท้ายครับ ผมกำลังจะลงช่องเขาตะโกนี่คือ พี่ใหญ่ครับเพิ่นบริษัท วัฒนะวัฒนกลทานสปอร์ตนะครับ สองศูนย์ศูนย์หนึ่งจำกัดนะครับ เพิ่นขนส่งอีหยังครับเนี่ยน่าจะเป็น อ่า generator กังหันลมครับ คร่าวๆนะครับผมกับบรูผมบ่ได้บ่กล้าลงไปถามครับมีอยู่ ข้างหลังครับอีกคันหนึ่ง สามคันครับพี่ผมสามสี่คันครับ จอดอยู่นี่ ครับ นี่ครับ ก่อนลงเขาช่องตะโกน่าจะขนขึ้นเขาห้องตะโกมาแล้วก็จอดพักครับ นี่ครับ รถอู้หล่อแบบบักยางหลายเลยครับผมเพนเลอร์ อ่ะไปครับเดินทางกันต่อครับ ผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเขาช่องตะโกครับ จะเป็นแน่ใด